สวัสดีครับ ตู้ฟักไข่ตราจักรีฟาร์มเทคโนโลยีการเกษตร วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำตู้ฟักรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตู้ห่านนะครับ ตู้ฟักห่านนะครับ แต่เปลี่ยนถาดได้นะครับ ถ้าเราต้องการฟักไก่ ฟักเป็ดนะครับ หรือฟักกระทาก็ได้นะครับ สามารถเปลี่ยนได้สี่ประเภทถาดนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันเลยนะครับ ทางด้านห้องนี้นะครับ เป็นห้องผสมอากาศหรือห้อง mix แล้วก็จะมี ฮีตเตอร์พัดนะครับ ตัวพ่นหมอกนะครับ ไว้ในห้องนี้นะครับ ผสมอากาศเสร็จแล้วส่งไปยังห้องไข่นะครับ ห้องไข่จะอยู่ด้านนี้นะครับ ด้านนี้นะครับ ตัวนี้เป็นถาดห่านนะครับเป็นถาดห่าน แต่ถ้าเราต้องการเปลี่ยนถาดเป็นถาดไก่หรือถาดเป็ดนะครับ เราต้องตั้งถาดให้อยู่ตำแหน่ง ขนานกับพื้นก่อนนะครับ ถึงจะเอาถาดออกได้ ถ้าถาดเอียงแบบนี้นะครับ มันจะดึงถาดออกมาไม่ได้นะครับ วิธีการตั้งถาดให้ตรงนะครับ ให้เรากดลูกศรชี้ขึ้นบนนะครับ ไฟแสดง up นะครับ ไฟแสดง up จะเห็นว่าถาดเนี่ยยังไม่ขยับนะครับ ก็แสดงว่า ถาดเนี่ยอยู่ฝั่ง up อยู่แล้วนะครับ เราก็ปล่อยมือออกจากปุ่มนะครับ แล้วก็กดลงไปใหม่นะครับ ตัวเดิมนะครับ ตัวลูกศรที่ชี้ขึ้นบนนะครับ ไฟแสดง down นะครับ พอ down ถาดจะเริ่มขยับแล้วนะครับ กดแช่ไว้เลยนะครับ เดี๋ยวรอจังหวะให้ถาดขึ้นมาตำแหน่งตรงก่อนนะครับแล้วค่อยปล่อยมือออก นะครับ ถาดจะเดิน smooth มากนะครับ โอเค ตรงแล้วปล่อยมือออกนะครับ ถาดก็จะหยุดในตำแหน่งขนานกับพื้นนะครับ นี่เราดึงออกมาได้นะครับ ถาดถาดห่านนะครับ เนี่ยดึงออกมาได้ถาดที่หนึ่ง ถาดที่สองนะครับ ดึงตามกันออกมานะครับ ทีนี้ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนถาด อันนี้เป็นถาดห่านนะครับ สมมติเราต้องการ ใส่ถาดเป็ดนี่นะครับ ถาดเป็ดถาดหนึ่งจุได้หกสิบสามฟองต่อหนึ่งถาดนะครับ เราก็ใส่เข้าไปแทนได้เลย แบบนี้นะครับนะครับ หรือต้องการเปลี่ยนเป็นถาดไก่นะครับ ถาดไก่ถาดหนึ่งจุได้แปดสิบแปดฟองต่อหนึ่งถาดนะครับ ก็ใส่เข้าไปแทนนะครับ แบบนี้นะครับ ได้เลยนะครับ งั้นตัวตัวนี้นะครับ เราต้องการฟักไข่ประเภทไหนนะครับ เราก็ใส่ไข่ประเภทนั้นเข้าไปนะครับ ซื้อตู้นี้ไปนะครับ สามารถฟักได้ทุกประเภทไข่เลย ต้องการฟักแบบไหนก็ได้นะครับ ตู้นี้จะมีแปดชั้นนะครับ ถ้าฟักห่านจะได้ประมาณห้าร้อยกว่าฟองนะครับรุ่นนี้นะครับ ถ้าฟักไก่มันก็จะได้พันสี่ร้อยกว่าฟอง นะครับ ถ้าเป็นถาดเป็ดก็จะอยู่ประมาณหนึ่งพันแปดฟองนะครับตู้รุ่นนี้นะครับ ทีนี้มาดู ตู้รุ่นนี้ลูกค้าต้องการทำเป็นระบบเย็นไข่อัตโนมัติด้วยนะครับเนื่องจากลูกค้าจะไปฟักห่าน ประเภทของการฟักเป็ดหรือฟักห่านนี่นะครับต้องมีการเย็นไข่นะครับมันจะแตกต่างกับการฟักไก่นะครับ ถ้าฟักไก่มันจะทำอุณหภูมิได้แบบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับแต่ถ้าเราฟักเป็ดนะครับ มันต้องมีการเย็นไข่วันละหนึ่งชั่วโมงนะครับ อ่าเราก็ควบคุมการเย็นไข่อัตโนมัตินะครับนะครับ ถ้าปกติถ้าเราใช้โหมดฟักไก่นะครับ ถามเป็ดฟักได้ไหมมันก็ฟักได้เหมือนกันนะครับการฟักเป็ดก็ฟักได้ก็ฟักได้นะครับ แต่ว่า วิธีการฟักเป็ดมันต้องมีการเย็นไข่ถ้าเราใช้โหมดไก่นะครับมันจะไม่มีครับ มันจะมันจะได้ผลไม่ดีนะครับจะการฟักก็จะได้ผลไม่ดีนะครับ แต่ถ้าเราใช้โหมดเป็ดนะครับมันจะมีการเย็นไข่อัตโนมัตินะครับนะครับ อ่าพอถึงเวลาการเย็นไข่นะครับไฟแสดงสถานะสีเขียวตรงนี้นะครับมันก็จะแสดงสถานะการเย็นไข่ขึ้นนะครับในช่วงเวลาเก้าโมงถึงสิบโมงที่เราตั้งเวลาไว้นะครับ โดยใช้ timer switch ควบคุมเวลานะครับ ใช้ควง เดี๋ยวเปิดให้ดูในห้อง control นะครับ ห้อง control นะครับเราก็ สามารถที่จะเปิดออกมาได้นะครับการซ่อมบำรุงต่างๆก็จะง่ายนะครับต่อการซ่อมบำรุง นี่นะครับ ในห้อง control นะครับ อ่าจะมี terminal หนึ่งตัวแล้วก็มี timer switch นะครับมีรีเลย์นะครับ แล้วก็ solid state relay สามตัวนะครับเป็น heat หนึ่ง heat สองแล้วก็ตัวพ่นหมอกนะครับ ข้างในเราก็จะมีตัวอะไหล่สำรอง ไปให้นะครับหนึ่งตัวนะครับ อ่าสำหรับตัวนี้นะครับตัว solid state นะครับ อ่าข้างหลัง control นะครับก็จะมีจุดต่อสายต่างๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับ การซ่อมบำรุงนะครับเราสามารถที่จะเปิดประตูออกมาซ่อมบำรุงแบบนี้ได้เลยนะครับมันก็จะง่ายนะครับ โอเค ครับ อ่า ถ้าต้องการตู้ฟักไข่นะครับตราจักรีฟาร์มนะครับจะเป็นรุ่น อ่าแปดสิบสี่ฟองนะครับเล็กสุดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกฟองหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกฟองนะครับหรือสองร้อยกว่าห้าร้อยกว่านะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามสอบถามได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด หก ศูนย์ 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 หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่งนะครับ เบอร์โทรนะครับผมก็จะติดไว้ ตรงหน้าที่ไลน์นะครับมีไลน์มี YouTube นะครับเบอร์โทรนะครับแล้วก็มี Facebook นะครับ สามารถ add ไลน์ได้ที่นี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับอ่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาการกลับไข่พอดีนะครับนี่คือ auto นะครับมันจะกลับไปเองนะครับ แต่เราก็สามารถที่จะใช้ manual ได้นะครับ สำหรับคู่มือการฟักนะครับ เราก็จะให้ไปนะครับ นี่นะครับจะเป็นใบ คิว ซี นะครับ คู่มือการฟักเป็ดนะครับ คู่มือการฟักไก่นะครับ แล้วก็ วิธี ส่องเชื้อนะครับต่างๆนะครับ เราก็จะให้ไปนะครับ ก็ดูตามคู่มือได้เลยนะครับ ข้อต่อ ข้อต่อภายนอกนะครับ ท่อน้ำแล้วก็ ชุดพ่นหมอกสำรองนะครับ ก็จะให้ไปแล้วก็มีฐานใส่ลูกเจี๊ยบด้วยนะครับ นะครับ ตู้รุ่นใหม่นะครับ ผนังตู้นะครับ เราก็จะใช้เป็นพาร์ทวูดนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ เป็นพาร์ทวูดนะครับ ไม่ใช่ไม้อัดนะครับ เป็นพาร์ทวูดนะครับ สามารถที่จะโดนน้ำได้นะครับ ไม่ผุไม่พองนะครับ เป็นพาร์ทวูด control ก็ใช้เป็น เอ็กซ์ เอ็ม สิบแปด ดี นะครับ สามารถควบคุมอุณหภูมิ ความชื้นแก๊สดูดอุณหภูมิเกินนะครับ alarm เตือนเป็น auto ทั้งหมดนะครับ มีสวิตช์เบรกเกอร์อ่าสวิตช์ไฟอ่าสวิตช์ไฟลมสวิตช์ไฟส่องสว่างนะครับ ตัวนี้นะครับ ไฟส่องสว่างนะครับ อ่าปลั๊กตัวกับไข่อยู่ตรงนี้นะครับ เราถอดปลั๊กตัวนี้นะครับออกนะครับ เราก็สามารถที่จะเลื่อน ชั้นฟักออกมาได้เลยนะครับ ตรงนี้ชั้นฟักก็จะมีล้อเลื่อนนะครับสามารถเลื่อนเข้าออกได้ เราก็สามารถ คนก็สามารถเดินเข้าไปทำความสะอาดภายในได้เลยนะครับ พัดลมดูดแก๊สนะครับ ตัวนี้นะครับ พัดลมตัวนี้จะไม่ทำงานนะครับ ก็ทำงานอยู่สองหน้าที่ก็คือ อ่า ดูดอุณหภูมิเกินกับดูดแก๊สนะครับนะครับ มีสองหน้าที่นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้ก็จบการรีวิวไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าสนใจก็ค่อยโทรเข้ามาสอบถามนะครับ แต่คอมเมนต์นะครับ ไม่ค่อยมีเวลาไปตอบนะครับขอโทษจริงๆ ครับ สวัสดีครับ